อยู่บ้านเขาเล่นด้วยกันไหมสองคนนี้
ถ้าเป็นพวกตุ๊กตาหรือว่าพวกของเล่นอะไรพวกเนี้ยบางทีเขาก็อาจจะมีแย่งกันเล่นบ้างครับผมเพราะว่าบางทีแบบถ้าตัวพี่เล่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติตัวน้องวิ่งเข้ามาเล่นด้วยหรือว่าเข้ามาเล่นของเล่นชิ้นเดียวกันเงี้ยตัวพี่จะแบบนิ่งจะปล่อยให้น้องเล่นครับผมอยู่ห้องผมก็เลยต้องมีวิธีเวลาแบบ
อืม แย่งกัน ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อก็ อุ้ย อาซาหนูน่ารักมากเลยลูก
โยนบอลหรืออะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นตัวน้องเนี่ยเขาจะชอบลูกบอลพลาสติกที่มีกระดิ่งอยู่ข้างในครับผมที่มันมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือ
อืม อ่ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เขาวิ่งตาม
ถ้าเขย่าปุ๊บเขาจะวิ่งตามทันทีแต่ว่าตัวน้องอาซาเนี่ยจะชอบลูกบอลที่เป็นลูกผ้าครับผมที่เป็นผ้านิ่มๆอะไรเงี้ยเวลาโยนเราก็จะโยนแยกกันโยนลูกผ้าไปทางนึงโยนลูกกระดิ่งไปทางนึงอะไรเงี้ยเขาจะได้แบบ
อ่า ก็ได้เล่นพร้อมกัน
ใช่จะได้ไม่ต้องแย่งกันเล่น
น้องเขาชอบแบบขึ้นมานั่งบนตักแล้วก็แบบนวดพุงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้าจริงๆก็แอบเจ็บแต่ว่าก็ดีครับเห็นเป็นความสุขของน้อง
ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเฉือนไปแล้วครับ ถ้าไม่เฉือนน่าจะสงสารตัวเองมาก ไม่งั้นเราต้องกลับมาเช็คฉี่น้องทุกวัน เหมือนเสียงถุงพลาสติกนิดนึงเงี้ยครับ ก็คือวิ่งมาแล้ว แล้วก็วิ่งมานั่งมองหน้าเราก็ถอยมาบอกอันนี้ของป้าลูกอันนี้ลูกกินไม่ได้ครับ